ที่ในข่าวกีฬาบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 8 มกราคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ เมียนมาเล็งอุ่นเครื่องทีมชาติไทยเตรียมจะลุยศึกเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือกในครั้งนี้ โดยการที่ทางทีมชาติไทยแชมป์ AFF คัพ 2020 เนื้อหอมนะฮะล่าสุดเลย เมื่อทางเมียนมาสนใจขออุ่นเครื่องด้วย เพื่อเตรียมทีมลุยศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือกในครั้งนี้ โดยการที่ทางเพจเอเชียนฟุตบอลนะครับรายงานมาว่าสมาพันธ์ฟุตบอลเมียนมาหรือว่า MFF กำลังติดต่อกับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เพื่อจะวางแผนจัดการการแข่งขัน นัดกระชับมิตรตามไปทีมฟีฟ่าเดย์กับทางทีมชาติไทยเจ้าของแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน AFF Suzuki Cup 2020 ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ ซึ่งการรายงานระบุเลยว่า MFF เนี่ยต้องการจะให้ทีมชาติเมียนมาได้มีโปรแกรมอุ่นเครื่องเพื่อจะเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือกในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ นอกจากนี้ยังเตรียมแผนให้เดินทางไปเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมที่ประเทศตุรกีในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย ซึ่งทั้งสองทีมเพิ่งเจอกันในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน AFF คัพ 2020 รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 ซึ่งทีมชาติไทยเอาชนะเมียนมาไปได้ถึง 4-0 เมื่อวันที่ 11 ธันวาคมที่ผ่านมา จากการทำประตูของธีรศิลป์แดงดาคนเดียว 2 ลูก และก็อีก 2 ประตูจากทางวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญกับทางสุภโชคสารชาติ นะแต่ผมเป็นว่างานนี้นะฮะเมียนมาก็ต้องการที่จะจัดอุ่นเครื่องนะผมกับทีมชาติไทย ผมว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นช่วงฟีฟ่าเดย์ในช่วงสิ้นเดือนนี้ไหมต้องรอลุ้นกันต่อไป เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ความรู้สึกแฟนบอลเวียดนามหลังแมสซี่เจของไทยย้ายสู่ทีมยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นในครั้งนี้ เรามาดูความคิดเห็นของแฟนบอลทางเวียดนามกันดีกว่าครับ หลังจากเห็นแมสซี่เจชนาธิปสงกระสินได้ย้ายไปยังสโมสรสูงสุดของทางญี่ปุ่นในครั้งนี้ เรามาดูกันที่คอมเมนต์ที่ 1 ครับ พรสวรรค์ของชนาธิปไม่ธรรมดา ไม่เพียงเท่านั้นแต่ยังถ่อมตัวอีกด้วย แต่ใน QH แฟนๆบอกว่าต้องไปเกาหลี หรือญี่ปุ่นอย่างนั้นแหละครับ ถูกต้องแล้ว คอมเมนต์ต่อมา คลาสจริงๆ นักเตะไทยถูกซื้อโดยสโมสรเจลีกและนักเตะเวียดนามตามสื่อประจบเล่นฟุตบอลยุโรปซะอย่างนั้น คอมเมนต์ต่อมารู้ไหมผู้เล่นอาเซียนจะไปบาเลนเซียคือใครเหงียนกวงไห่เมสซี่แห่งเวียดนามไง คอมเมนต์ต่อมากวงไห่จะไปบาเลนเซียหรือดอร์ทมุนด์นะ คอมเมนต์ต่อมาเขาเป็นความภาคภูมิใจของฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างแท้จริง ขอแสดงความยินดีด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมาความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดระหว่างไทยในปี 2561 และปี 2564 คือชนาธิป คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปคนนี้ไม่เก่งเหมือนตวนอันที่เวียดนามแค่โชคดีเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาฉันให้คะแนนว่าเป็นผู้เล่นดีสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในขณะนี้ คอมเมนต์ต่อมาฟอร์มนักเตะไทยมั่นคงมากเลยนะสำหรับนักเตะเวียดนามเวลาแดดจัดฝนตกมักจะเอาแน่เอานอนไม่ได้จึงมีเกมที่ดีและเกมที่ไม่ดีตามมา คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปได้รับการยกย่องจากผู้เชี่ยวชาญด้านฟุตบอลว่ามีความสามารถพิเศษเฉพาะตัวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เขาดีจริงๆถ้าเขามีโอกาสไปเล่นยุโรปนะเขาก็ทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกันแต่เราควรตระหนักถึงความสามารถของผู้เล่นคนนี้สุภโชคก็ดีเหมือนกันนะ คอมเมนต์ต่อมาฉันไม่สามารถจินตนาการถึงผู้เล่นที่มีรูปร่างเล็กได้ความสูงเล็กน้อยเพียงแค่1เมตร58เซนติเมตรสามารถพูดได้เลยว่าเป็นนักฟุตบอลที่เตี้ยที่สุดแต่เขามีความสามารถและก็มีระดับเป็นอย่างมากเขาเล่นในสภาพแวดล้อมเจลีกวันที่เขาเล่นถ้าคุณยิงได้14ประตูแสดงว่าคุณดีเกินไปความสามารถในการจบสกอร์ของคุณก็ยอดเยี่ยมอันที่จริงไม่ได้มีผู้เล่นในเวียดนามคนไหนที่จะแซงชนาธิปสงกระสินได้เลยนะในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาอย่างไรก็ตามต้องยอมรับนะว่าชนาธิปนั้นเหนือกว่าในคลาสจริงๆเมื่อเทียบกับผู้เล่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คนอื่นเขาหากทางฮงดุกและก็คนไห่มีเงื่อนไขและมั่นใจพวกเขาควรไปญี่ปุ่นเพื่อจะลองไปดูนะถ้ามีโอกาสหากพวกเขาต้องการนำเวียดนามไปสู่ระดับต่อไปผู้เล่นหลักเองก็ต้องไปถึงระดับทวีปกันด้วยไทยทำไม่ดีเป็นอย่างมากเลยพลังของไทยยังดีกว่าและมากกว่าเวียดนามปัญหาของพวกเขาคือแค่หาโค้ชที่เหมาะสมและพวกเขาก็เจอนายโพกิ้งที่เหมาะสมแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเมื่อดูชนาธิปจ่ายบอลผ่านผู้เล่นเวียดนาม 4-5 คนผมเห็นระดับที่แตกต่างทันที คอมเมนต์ต่อมาพรสวรรค์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มันสุดยอดอยู่แล้ว คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามยังด้อยกว่าไทยอยู่มากนะจำเป็นต้องเรียนรู้วิธีการทำฟุตบอลไทยแบบมืออาชีพตั้งแต่บอลโลกไปจนถึงนโยบายการส่งออกนักเตะไปให้ถึงไม่ใช่เพื่อสำรองทางการตลาดเท่านั้นรางวัลไทยลีกนั้นดีแต่พวกเขายังเลือกไปที่เจลีกและก็เคลีกส่วนเวียดนามพวกเขาเก็บผู้เล่นไว้ใช้ในวีลีกซะอย่างนั้น คอมเมนต์ต่อมานอกจากนี้ยังเป็นเรื่องยากสำหรับผู้เล่นอย่างทางเหียนกวงไห่และก็ฮงดุกที่ต้องการไปเล่นต่างประเทศอย่างชนาธิปพูดตามตรงมาว่าอยู่ไกลๆเหตุผลหลักก็คือสโมสรที่ปกครองนั้นมีความคิดที่จะรักษาคนและทำราคาเอาไว้แค่นั้น คอมเมนต์ต่อมาระดับของชนาธิปไม่ต้องพูดถึงรองเหียนกวงไห่และก็ฮงดุกไปต่างประเทศและแข่งขันจะสำเร็จให้ดู คอมเมนต์สุดท้ายนะผมก็ได้บอกว่าเวียดนามนั้นควรจะพิจารณาไทยเป็นเป้าหมายก่อนที่จะคิดจะไล่ตามญี่ปุ่นเกาหลีและก็ออสเตรเลียในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้แฟนบอลเวียดนามหลายคนนะฮะก็มีทั้งเห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยในครั้งนี้ก็ถือว่าเราก็แฮปปี้กับคนที่เห็นด้วยส่วนคนที่ไม่เห็นด้วยนั้นก็รอดูว่าเหงียนกวงไห่นี้จะได้ไปเล่นที่ยุโรปแบบที่ว่ากันไหมต้องรอลุ้นกันต่อไป เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ทัศนคติดีเยี่ยม ตะวันรับภาษาสเปนอาจจะปรับยากแต่พร้อมสู้กับทีมต่อไป โดยงานนี้หลังจากที่ตะวันณัฐกิจบุตรสิงห์ดาวเตะอนาคตไกลทัพช้างป่าห้วยขาแข้งอุทัยธานี FC ได้วีซ่าเข้าประเทศสเปนแล้ว พร้อมกับเก็บกระเป๋าบินลัดฟ้าไปหาประสบการณ์ที่อูนิโอนอาดาเบ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ช่วงกลางดึกของคืนวันที่ 26 ธันวาคม โดยจะไปเล่นให้กับทางทีมอายุไม่เกิน 19 ปี ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวนั้นได้เปิดใจถึงการซ้อมในครั้งนี้มาว่า เอาตามจริงนะ ทุกวันนี้เรื่องของภาษาเองก็มีส่วนสำคัญครับ เพราะที่นี่เขาพูดกันสเปน ไม่มีใครที่จะพูดอังกฤษเลย แต่ผมเองก็ไม่เคยท้อเลยสักนิด เนื่องจากเวลาที่ผมจะสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีม ผมเองก็พยายามใช้ภาษาฟุตบอล แม้จะไม่มีล่ามคอยแปลให้ก็ตามที ถามว่างานนี้สนุกไหม ผมว่าสนุกดีครับ ผมได้เจอกับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่เรานั้นไม่เคยพบเคยเจอมาก่อน ซึ่งผมเองก็พยายามอย่างเต็มที่ในทุกครั้งที่ลงซ้อม เพราะผมเองก็อยากจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ทั้งหมดกลับมาให้เต็มที่ ก่อนที่สัญญายืมตัวจะหมดลงในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ เพื่อที่เรานั้นจะไม่เสียโอกาสในการเล่นในต่างประเทศในครั้งนี้นั่นเองครับ สำหรับทางณัฐกิจบุตรสิงห์เคยเดินทางไปในโครงการ FC Bayern Munich World Squash 2021 กับทางสโมสร Bayern Munich ทีมชั้นนำในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน และก็สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกฟุตบอลทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องเซลายาที่ประเทศเม็กซิโก กับชุดเยาวชนของ Bayern Munich ด้วยการยิงไป 3 ประตูจาก 3 นัดที่ได้โอกาสในการลงสนามในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะถือว่าตะวันณัฐกิจคนนี้ก็โชคดีก็แล้วกันไปให้กำลังใจน้องเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โค้ชโชคยกเจ้าเจจะก้าวเป็นตำนานของทั้งบอลไทยและก็เจลีก โดยผู้ช่วยโค้ชช้างศึกอายุ 3 ปี ยกย่องอดีตลูกศิษย์คนโปรด เชื่อเลยว่าเจ้าเจชนาธิปสงกสินจะสร้างอิมแพคอีกมากมาย ให้ต้นสังกัดใหม่ในศึกเจลีก และด้วยทัศนคติอันยอดเยี่ยมจะทำให้ก้าวขึ้นมาเป็นตำนานทั้งวงการบอลไทย และก็บอลลีกของญี่ปุ่นในครั้งนี้ ซึ่งชนาธิปสงกสินเพลย์เมเกอร์กัปตันทีมชาติไทยเพิ่งบรรลุข้อตกลงย้ายจากทางคอนซาเลซัปโปโรไปร่วมทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกเจลีกของญี่ปุ่นโดยค่าตัวที่ถือเป็นสถิติในการย้ายทีมภายในเจลีกด้วยกันแพงที่สุดในประวัติศาสตร์โดยคาดกันว่าตัวเลขอยู่ที่ประมาณ130ล้านบาทกันเลยทีเดียวส่วนด้านโค้ชโชค โชคทวีพรหมรัตน์ผู้ช่วยโค้ชทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีซึ่งคลุกคลีกับทางกัปตันเจตั้งแต่สมัยร่วมงานกันในทีม BEC เทโรศาสนะรวมถึงในทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้กล่าวยกย่องดาวเตะวัย11รายนี้มาว่ามีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมวางตัวดีเป็นเด็กที่มีสัมมาคารวะและก็ปฏิบัติตัวต่อผู้อื่นได้ดีเสมอมาซึ่งจะทำให้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพเลยนะสำหรับวงการฟุตบอลไทยในครั้งนี้ นอกจากนี้เจ้าเจยังมีบุคลิกในการเป็นซูเปอร์สตาร์ที่สร้างอิมแพคมากมายในการไปค้าแข้งเจลีกจนสร้างมูลค่าการตลาดให้กับต้นสังกัดได้อย่างมากมายมหาศาลและเชื่อว่าเรานั้นจะไม่ต่างกันในการย้ายไปเล่นให้ทีมที่ใหญ่ขึ้นในครั้งนี้ ซึ่งโค้ชโชคกล่าวต่อไปว่าการที่ทีมระดับคาวาซากิฟรอนตาเล่ทุ่มเงินสูงเป็นสถิติขนาดนี้เพื่อคว้านักเตะอาเซียนคนหนึ่งเป็นเรื่องที่คงจะไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นและมั่นใจว่าต้นสังกัดใหม่มีแผนที่จะใช้งานชนาธิปเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมอย่างแน่นอนและมั่นใจว่าชนาธิปคนนี้จะสามารถสอดแทรกยึดตำแหน่งตัวจริงได้ไม่ยากเพราะที่ผ่านมาแม้จะถูกปรามาสเรื่องรูปร่างมาโดยตลอดชีวิตการค้าแข้งแต่ทุกสโมสรที่เข้าร่วมนะฮะไม่เคยมีทีมใดต้องหลุดไปเป็นตัวสำรองเลยแม้แต่ครั้งเดียวในสไตล์ของชนาธิปในครั้งนี้ เอาละผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรและนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 8 มกราคม 2564 โดยเชฟว่าครั่งฟุตบอลไทยครับ